สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริง ๆ นะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับ หนังมันมีชื่อเรื่องว่า Sleeping Beauty อย่าปล่อยให้รักหลับใหล มันเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เธอมีฐานะยากจน เธอต้องเที่ยวตระเวนทำงานทุกอย่าง จนได้มาเจอกับงานหนึ่งที่มันแปลกมากเลย มันก็คืองานที่เธอนั้นแค่นอนหลับเฉยๆ พอตื่นมาเธอก็ได้เงินแล้ว และเรื่องราวของเธอมันจะเป็นยังไง ก็ลองมาฟังผมเล่าดูนะครับ ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ด้วยครับ หนังก็ได้เปิดเรื่องมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เธอมีชื่อว่าลูซี่ ลูซี่เธอนั้นมีฐานะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เธอต้องคอยออกไปทำงาน ซึ่งงานที่เธอทำอยู่นั้นมันก็แปลกมากเลย คือเธอต้องมาเป็นผู้ทดลอง ให้นักศึกษาแพทย์ทำการฝึกหัดทักษะทางการรักษา ตอนนี้เธอก็ได้ให้นักศึกษาแพทย์คนหนึ่งเนี่ยสอดท่อยางลงไปในลำคอของเธอ แล้วหลังจากนั้นลูซี่ก็มาทำงานต่อที่ร้านอาหารนะครับ เธอมาทำความสะอาดร้านเก็บร้าน หลังจากเลิกงานแล้ว เธอก็ได้ไปที่บาร์แห่งหนึ่ง เธอนั่งจิบเหล้า แล้วก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนแม่เรานะครับ ได้เดินเข้ามาหาเธอแล้วก็บอกให้เธอเนี่ยไปคุยกับผู้ชายสองคนที่อยู่อีกด้านหนึ่งของบาร์ ชายสองคนนั้นก็ตกลงกันไม่ได้นะครับ ว่าใครจะพาลูซี่กลับบ้านไปด้วยคืนนี้ ลูซี่ก็ได้แนะนำให้พวกเขาเนี่ยลองโยนเหรียญทายดู แล้วลูซี่ก็ได้เดินออกไปกับชายคนที่ทายถูก แล้วพอเช้าวันต่อมาลูซี่กลับมาถึงบ้าน เธอก็เจอกับพี่สาวของเธอ แล้วก็แฟนของพี่สาว แฟนของพี่สาวนะก็ได้มาทวงค่าเช่าบ้านกับเธอนะครับ ทั้งๆที่บ้านหลังนี้เนี่ยมันก็เป็นบ้านของพ่อแม่ของเธอเอง แต่พี่สาวคงอยากจะให้เธอช่วยเรื่องพวกค่าน้ำค่าไฟนะครับ ลูซี่ก็ได้จ่ายเงินให้กับพี่สาวเธอไป แล้วลูซี่ก็ยังมีงานอีกงานหนึ่งนะครับ เธอจะไปทำงานเป็นพวกจัดเรียงเอกสารเข้าเล่ม และขณะที่เธอทำงานอยู่นั้น โดยแม่ของเธอนั้นโทรมาที่ออฟฟิศ แล้วนั่นก็เริ่มทำให้หัวหน้าของลูซี่นะครับรู้สึกไม่พอใจ และแม่ก็โทรมาเพื่อขอหมายเลขบัตรเครดิตของลูซี่เพื่อจะเอาไปจ่ายซื้อของ จากนั้นลูซี่ก็ได้ไปหาเพื่อนชายของเธอนะครับ เพื่อนของเธอมีชื่อว่าเบิร์ดแมน เบิร์ดแมนนั้นชอบลูซี่มาก เขาอยากจะมีอะไรกับลูซี่ แต่ว่าเขาป่วย ร่างกายของเขาไม่ค่อยแข็งแรง เขาจึงทำได้เพียงพูดแต่สิ่งที่เขาคิดออกมา ให้ลูซี่ฟังเท่านั้น และนั่นก็เลยทำให้ลูซี่ชอบเบิร์ดแมนนะครับ ที่เขาเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา ลูซี่ก็เลยแวะมาหาเบิร์ดแมนอยู่บ่อยๆ แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่ง ลูซี่ได้โทรไปหางานตามที่ได้ประกาศไว้ทางหนังสือพิมพ์นะครับทางเจ้าของงานก็ถามเธอว่าเธอมีอายุเท่าไหร่มีรูปร่างแบบไหนลูซี่ก็ได้บอกข้อมูลไปนะครับแล้วทางเจ้าของงานก็บอกให้ลูซี่เข้ามาที่ออฟฟิศได้เลยพอมาถึงที่ออฟฟิศทำงานลูซี่ก็ถูกสัมภาษณ์แล้วก็ตรวจสอบร่างกายจากนั้นเธอก็ได้พบกับคาร่าคาร่าก็บอกว่าลูซี่จะต้องทำงานกับผู้หญิงอีกหลายคนและงานแรกของเรานะมันเป็นงานเสิร์ฟเธอน่ะต้องใส่ชุดชั้นในแล้วก็ไปเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟน้ำให้กับแขกระดับ VIP ของเราและถ้าลูซี่คิดจะทำงานที่นี่เธอจะต้องเก็บความลับให้ได้ถ้าเกิดเธอเก็บความลับไม่ได้พวกเรานะมีวิธีลงโทษที่รุนแรงถ้าเธอพร้อมเราก็จะตัดชุดให้เธอจัดการชุดให้เธอใส่เลยลูซี่ก็ตอบตกลงไปนะครับว่าเธอน่ะพร้อมทำงานและเธอก็เก็บความลับได้ดีด้วย และงานแรกที่ลูซี่ต้องทำก็มาถึงนะครับเธอต้องใส่ชุดชั้นในไปคอยเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟเครื่องดื่มให้พวกชายแก่ไฮโซที่มาสังสรรค์กันแล้วก็ได้มีชายแก่คนหนึ่งถามว่านั่นเด็กใหม่เหรอคนที่ขาวๆเนี่ยแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะสนใจลูซี่เป็นพิเศษเลยนะครับและเมื่องานเสร็จลูซี่ก็ได้ค่าจ้างที่มันเยอะมากแบบที่เธอไม่เคยได้มาก่อน แล้วคืนต่อมาลูซี่ก็มานั่งที่บาร์ที่เธอมาประจำนะครับแล้วก็มีชายแปลกหน้ามาขอนั่งกับเธอด้วยและเธอก็รู้สึกว่าเธออยากจะมีอะไรกับชายคนนั้นโดยที่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินคืนนี้เธออยากจะทำตัวเหมือนพวกผู้ชายที่มาซื้อบริการของเธอบ้างแล้ววันรุ่งขึ้นลูซี่ก็ได้มาหาเบิร์ดแมนเธออยากให้เขาเลิกเหล้าเพราะเหล้ามันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เขาป่วยเธอพูดด้วยความเป็นห่วงนะครับแต่ว่าเบิร์ดแมนน่ะก็รู้ตัวว่าเขาน่ะไม่สามารถจะหยุดดื่มได้ลูซี่ก็ได้เข้าไปนอนกอดเขาพร้อมกับร้องไห้ออกมาฉากนี้เหมือนกับลูซี่นั้นโหยหาความรักจริงๆนะครับและเธอก็อยากจะให้เบิร์ดแมนกลับมาเป็นเหมือนคนปกติแล้วเช้าวันต่อมาคนของคาร่าก็ได้ติดต่อมาหาลูซี่เธอมีงานใหม่จะให้ลูซี่ทำมันเป็นงานที่ได้เงินมากจริงๆ และพอลูซี่มาถึงคาร่าก็ให้เธอไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาดแล้วคาร่าก็ได้ชงเครื่องดื่มบางอย่างให้ลูซี่เธอบอกกับลูซี่ว่าเครื่องดื่มนี้จะทำให้ลูซี่ค่อยๆหลับหมดสติแล้วในการหลับไหลครั้งนี้เธอจะไม่รู้สึกตัวจะไม่ฝันและเมื่อลูซี่ตื่นขึ้นมาอีกครั้งมันจะเหมือนกับว่าวันเวลาเหล่านั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแค่นั้นเธอก็จะได้เงินแล้วมันเป็นงานง่ายๆ แล้วพอลูซี่หลับไปนะครับก็มีเศรษฐีชราผู้มาเยือนห้องของเจ้าหญิงนิทราเขาได้นั่งคุยกับคาร่าก่อนที่คาร่าจะบอกกฎของห้องนี้ว่าคุณจะทำอะไรกับเธอก็ได้แต่ห้ามสอดใส่นะ และหลังจากภารกิจของชายชราเสร็จแล้วคาร่าก็ได้จ่ายเงินให้กับลูซี่และให้คนไปส่งเธอที่บ้าน พอลูซี่มาถึงบ้านเธอก็เห็นโน้ตจากแฟนของพี่สาวนะครับบอกให้ลูซี่ย้ายออกจากบ้านนี้ไปพวกเขาจะให้เวลาลูซี่อีกแค่2วันสำหรับการเก็บข้าวของต่อมาลูซี่ก็ได้ใช้เงินที่หามาได้ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ห้องใหม่ห้องของเธอล้อมรอบไปด้วยกระจกแต่ว่าเธอนั้นนอนไม่ค่อยหลับอาจจะเป็นเพราะว่ามันแปลกที่หรืออาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ของเครื่องดื่มที่เธอได้ดื่มไปตอนทำงานกับคาร่า ลูซี่เธอก็ยังคงไปทำงานกับนักศึกษาแพทย์ และก็งานเข้าเล่มเอกสารเหมือนเดิมด้วยนะครับ เพราะเธอยังคงต้องใช้เงิน ไหนจะย้ายออกมาอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่อีก เธอเลยไปของานกับคนของคาร่าให้หางานให้เธอเพิ่มด้วย และเธอก็ได้งานนะครับ งานมันก็เหมือนกับครั้งแรก เธอได้ดื่มเครื่องดื่มไปจนหลับ แล้วก็มีเศรษฐีชราคนใหม่ เดินเข้ามาในห้องของเจ้าหญิงนิทรา คาร่าก็ได้แนะนำกฎของห้องนี้ไป พอพูดคุยกันเสร็จ คาร่าก็เดินออกจากห้อง แต่ว่าในครั้งนี้ชายชราคนนี้ดูเหมือนจะซาดิสเพราะว่าเขาได้ทิ้งร่องรอยไหม้ไว้ที่ใบหูของเธอด้วย และในขณะที่นั่งรถกลับบ้านนะครับ ลูซี่ก็อยากจะรู้ว่าตอนที่เธอหลับไปน่ะมีใครทำอะไรกับเธอบ้างทำไมคาร่าถึงจ่ายเงินให้เธอเยอะแบบนี้ ในเมื่อเธอแค่นอนหลับไปเฉยๆเอง และเช้าวันต่อมาขณะที่ลูซี่กำลังเรียนหนังสืออยู่นั้นเบิร์ดแมนก็ได้โทรมาหาเธอนะครับแล้วบอกให้เธอมาหาเขาหน่อย แต่ก่อนจะไปหาเบิร์ดแมนลูซี่ก็ได้แวะไปที่ร้านขายกล้องวงจรปิด แล้วก็ได้ซื้อกล้องตัวจิ๋วมาด้วยตัวหนึ่งเพื่อจะเอาไปแอบติดในห้องตอนที่เธอไปทำงาน เพื่อเธอจะได้รู้ว่าตอนเธอหลับมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วพอมาถึงห้องของเบิร์ดแมนนะครับเบิร์ดแมนก็เหมือนรู้ตัวว่าเขาเองอาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน เขาเลยขอให้ลูซี่นอนเปลือยกายในอ้อมกอดของเขา แล้วหนังก็ได้ตัดไปนะครับผมคิดว่าตอนนี้เบิร์ดแมนน่าจะเสียชีวิตลงแล้ว จากนั้นพอเสร็จสิ้นงานศพของเบิร์ดแมนแล้วลูซี่กับเพื่อนชายคนหนึ่งก็ได้มางานศพของเบิร์ดแมน พวกเขาได้มาคุยกันที่สวนหลังบ้าน แล้วจู่ๆลูซี่ก็ได้ถามเพื่อนชายของเธอไปว่าเรามาแต่งงานกันไหม แต่เพื่อนชายของเธอบอกว่าทำไมตอนที่มีโอกาสเธอถึงไม่ยอมพูด มันเลยทำให้เรารู้นะครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยน่าจะเคยเป็นแฟนกันมาก่อน แล้วชายคนนั้นก็ได้บอกอีกว่าตอนนี้เนี่ยเขามีแฟนแล้ว จากนั้นหนังก็ได้ตัดมาตอนที่ลูซี่กำลังหลับ คาร่าก็ได้พาชายชราอีกคนหนึ่งมาที่ห้อง แล้วทุกอย่างก็ดำเนินไปเหมือนเดิม พอรุ่งขึ้นที่ออฟฟิศทำงานเอกสารของลูซี่ เธอก็โดนไล่ออกนะครับ เพราะหัวหน้าน่ะบอกว่าเธอนั้นไม่ใส่ใจการทำงาน เธอก็ไม่ได้โต้ตอบอะไร เพียงแต่กล่าวขอบคุณแล้วก็เดินจากมา ต่อจากนั้นลูซี่ก็มาทำงานที่ร้านอาหารเหมือนเดิม ขณะที่เธอกำลังเก็บกวาดร้านอยู่นั้น ก็ได้มีเพื่อนชายที่เคยทำงานกับเธอ ได้ชวนเธอไปปาร์ตี้นะครับ แล้วทั้งสองคนก็สนุกกันมากจนสุดเหวี่ยง จนมาจบกันที่ห้องของลูซี่ และเช้าวันต่อมาลูซี่ก็ลืมไปว่าวันนี้เธอมีงาน จนคนของคาร่าต้องมารับเธอที่ห้อง และขณะที่กำลังจะไปทำงานลูซี่ก็ได้อาเจียนออกมานะครับ เพราะว่าเธอนั้นยังเมาค้างอยู่ พอเธออาบน้ำชำระร่างกายเรียบร้อยแล้ว เธอก็พร้อมจะทำงาน เธอได้มานั่งคุยกับคาร่า แล้วก็บอกกับคาร่าไปว่า เธออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นบ้าง ตอนที่เธอหลับอยู่ แต่คาร่าก็ไม่ได้บอกอะไรเธอนะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎเราไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลของลูกค้าโดยเด็ดขาด แต่ว่าวันนี้ลูซี่ได้แกล้งทำเป็นดื่มเครื่องดื่มนะครับ เพราะว่าเธอกลัวจะหลับไป และเธอก็ได้แอบเอากล้องจิ๋วอมไว้ในปากของเธอด้วย พอเข้าไปในห้องแล้ว เธอก็รีบเอากล้องไปซ่อนไว้ข้างๆผนังห้อง พร้อมกับเปิดกล้องให้มันบันทึกภาพ แล้วก็กลับมาแกล้งทำเป็นหลับบนเตียง พอคาร่าพาชายชราเข้ามาในห้อง เธอก็บอกกฎของห้องเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้เธอได้ชงเครื่องดื่มให้ชายชราคนนี้ดื่มเข้าไปด้วยนะครับ แล้วชายแก่ก็ทำกับลูซี่เหมือนกับที่เขาเคยทำกับเธอในครั้งแรก พอจบงานคาร่าก็เดินเข้ามาที่ห้อง แล้วก็พบว่าชายชราคนนั้นนอนคว่ำหน้าอย่างผิดปกติ เธอจึงรีบไปจับชีพจรดูนะครับ แล้วก็พบว่าเขาได้เสียชีวิตลงไปแล้ว แล้วคาร่าก็รีบไปปลุกลูซี่อีกคนนึง เธอก็เผลอหลับไปเพราะว่าเธอยังแฮงจากปาร์ตี้เมื่อคืนนี้ พอลูซี่ได้สติฟื้นขึ้นมา เธอเห็นคาร่าและชายแก่ที่นอนเสียชีวิตอยู่ข้างๆเธอ เธอก็รู้สึกกลัวมาก เธอจึงหวีดร้องออกมาด้วยความตกใจ แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่กล้องที่ลูซี่แอบเอาไปซ่อนเอาไว้นะครับ มันเป็นภาพของลูซี่ที่นอนหลับอยู่ ข้างๆกันนั้นก็มีชายชราที่นอนคว่ำหน้าเสียชีวิต แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับลูซี่นั้นเธอต้องต่อสู้ชีวิตทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานเอกสารงานในร้านอาหาร งานขายบริการให้ชายในบาร์ แต่ชีวิตมันก็เหมือนเล่นตลกกับเธอนะครับ เพราะว่าเธอต้องถูกให้ออกจากบ้าน แฟนหนุ่มก็มาตาย จะขอคบกับแฟนเก่าเขาก็มีแฟนไปแล้ว เธอเหมือนอยู่ตัวคนเดียว ต้องหาเงินไปให้แม่ใช้จ่ายอีกด้วย และสุดท้าย งานที่เธอคิดว่ามันน่าจะสบาย แล้วก็ได้เงินมาง่าย ๆ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดเลยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย เธอก็เอาเรือนร่างของเธอมาสนองตัณหาราคะ ให้พวกเศรษฐีชราเชยชมนั่นเอง ดูๆแล้วมันก็สะท้อนปัญหาสังคม และการใช้ชีวิตของผู้หญิงตัวคนเดียวได้ดีเลย แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็ช่วยกันคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.3 คะแนน แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ